สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ วันนี้แม่ดามาหาลุงหว่างนะคะ อันนี้คือบ้านลุงหว่างค่ะ ที่มาหาลุงหว่างก็คือ แม่ดายืมแว่นลุงหว่างเมื่อวานนี้เนาะแม่ดาลืมแว่นก็เลยยืมแว่นลุงหว่างเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เลยเอามาส่งลุงหว่างเดี๋ยวลุงหว่างไม่ได้ แว่นเซอร์นะคะ แต่แว่นลุงหว่างกับเก่าๆแล้วเนาะพอดีแม่ดามีแว่นนะคะ FC ของแม่ดาส่งแว่นมาให้แม่ดาแม่ดาก็ได้เลือกเอา3อัน ที่เหลือก็จะเอามาให้ลุงหว่างอันนึง นะคะ ลุงหว่างอยู่ไหมสวัสดีค่ะลุงหว่าง
อ๋อ
ลุงหว่างไรอยู่ในบ้านบ่
ยังยัง ครับครับครับ
อยู่บ้านหรือเปล่า จะไม่นอน
ครับ
ต้องอาบน้ำให้แมวนะ ฮะ
อืม
อาบน้ำอุ่นๆใช่แมวจะแพ้ไหมเนี่ย
ครับครับ อ๋อ
แล้วแว่นมาคืนลุงหว่าง
ผู้ชมกับนาง
เอาแว่นมาคืนลุงหว่างนะคะ
อ่า นึกว่า
แล้วก็แม่ดามีแว่น ของ FC แม่ดานะคะส่งมาให้แม่ดาแต่ว่าแม่ดาก็เอามาแบ่งลุงหว่างอันนึงนะคะ
ครับครับ ครับครับครับ ครับขอบคุณครับ
นี่นะคะ เพราะว่าเห็นลุงหว่างไม่มีแว่นนะคะก็เลยเอามาแบ่งลุงหว่างอันนึงนะคะ
อ๋อ ครับขอบคุณมากเลยครับ FC ครับโอ้มีแว่นของแม่ดาเอามาให้แล้วน้ำใจดีจังเลยครับ
ค่ะเพราะว่าแม่ดาเลือกไป 3อันแล้วที่เหลือก็เอามาแบ่งลุงหว่างแล้วก็จะเอาไปให้ยายละด้วยอันนึงคนที่ไม่มีแว่นนะคะ
ขอบคุณมากครับเออ เออ โอ้ ครับครับครับโอ้
ลองใส่ดูว่ามันใส่ได้ไหมมันตาลายหรือว่ามันอะไร
โอ้
หรือว่าจะเลือกก็ได้นะคะนี่
รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเราใส่ดูอืมถอดถอดถอด
ค่ะลองใส่ดูว่ามัน ใส่ดูว่ามัน โดนถูกตาไหมถูกสายตาไหม
อืม ไม่ ต้องเอาออกมาเลย
ซัดบ่
โอ้มันก็ซัดดีแต่มองไปไกล <laughs> เออแต่มองไปไกลเวียนหัวเนาะ
เวียนหัวบ่ งั้นลองเอานี้ดูสิ
เออ
ลองเอา300ดู
แต่ถ้าดูใกล้ๆน่ะเออชัดชัดดีชัดดี
สายตาใกล้เนาะ
ใสใสอืมใสใส
ลองอัน300ดูสิ
อืม300ยังไม่ได้
ยิ่งไกลบ่
เออยิ่งไกลยิ่งไกลเดี๋ยวอันนี้กี่ร้อย
200
โอ้200มันไม่มี150บ่ มีบ่ร้อย
ลุงหว่างใช้150บ่
อืม
ไม่มี 150 มีแต่3ลองอันนี้ดูสิคะ
อืม ครับ เออ โอ้ยอันนี้ยิ่งไปใหญ่เลยล่ะ <laughs> ยิ่งยาว
ยิ่งไปใหญ่ยิ่งยาว
เดี๋ยวแป๊บโอ้ยโอ้ย
อันนี้ยิ่งยาว
ยิ่งยาว โอ้ยไม่ได้
ต้อง60เนาะ
อืมต้อง
เพราะลุงหว่างยังอายุน้อยอยู่เนาะมันต้อง150บ่
อืม เออต้อง150 160
มันมีแต่200 300ขึ้นไปเนาะ
อืม
จะเหลืออัน 300ค่ะ
ครับอันนี้ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
เราก็อย่ามองไกลเนาะมองใกล้ๆอ่านตัวหนังสือ
อืมอืมไม่ เออถ้าเราใส่แค่อ่านหนังสือได้
ค่ะแม่ดาวก็เอา200นั่นแหละแม่ดาวก็เอานั่นแหละ
เออ ครับขอบคุณมากครับเออ
ค่ะ ก็ FC ใจดีของแม่ดาคือคุณนก
ครับ อ๋อขอบคุณมากครับคุณนกครับ
ค่ะ
FC ใจดีครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็เดินไป หายายละนะคะ ลุงหว่างก็ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็นั่งกินไอศครีมกันอยู่ค่ะ กินข้าวกับหยังเนาะ
ย่าล่ะยายหลานสีชมพูฟ้าเลยกันทั้งคู่นะ
ค่ะ นี่นะคะยายละก็นั่งขายลูกชิ้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ดูวิวนะคะเนาะวิวด้านปู่นะคะเนาะ
สวัสดีค่ะยายละ
จ้าสวัสดีจ้าแม่ดา วันนี้ทำอะไรขายอะไรดำนาเสร็จกันหรือยังเนาะ
วันนี้ ยายละ
อ่า
พอดี FC ซื้อแว่นให้แม่ดาส่งมาให้แม่ดา จากฝรั่งเศสนะคะแม่ดาได้เลือกไป3 อันแล้วเหลือ
เหรอ
ที่เหลือก็เขาบอกว่าถ้าอยากขายก็ขายแต่แม่ดาไม่ขายค่ะแม่ดาจะเอามาแบ่งให้ยายละ
เหรอ
ค่ะนี่นะคะ
ขอบคุณนะคะที่แว่นตานี่ยายละจะใส่ลองดูมันจะ
ใส่ดูสิคะว่าม
ใส่ได้หรือไม่ได้เนาะ ก็ยายละก็ไม่เคยใส่เนาะ
ันสายตายาวหรือว่าสายตาสั้นเนาะ ลองใส่ดูจะได้อ่านหนังสือสว่าง
โอ้โหมืดตึ๊บเลยแม่ดา
มืดเหรออ้าวแสดงว่าใส่ไม่ได้เลยมันมืด
มืดตึ๊บเลย ใส่ไม่ได้แม่ดาต้องเอาไปให้คนอื่นนะคะ
มันยาวไปบ่หรือว่ามันยังไง
มันตาก้อยมันเกินแล้ว
อันนี้มัน ต้องเอาแบบ
เพราะว่า มันมืดตึ๊บเลยมันลายหมดเลยมัวมัวเลย
อันนี้มัน300นี่มันตายาวหรือว่ามันตาสั้น
ก็จะสั้นมั้ง
บ่ แต่แม่ดาใส่300นี่มันจะเวียนหัว
ไม่รู้อ่ะ เหรอ
ถ้า200ใส่ได้อยู่
อ๋อ
ลองใส่200ดูสิคะ
ก็ยายก็ไม่เคยใส่เนาะไม่เคยใส่สักทีเลยแว่นตา เอออันนี้ยังเคยชั่วหน่อยสักหน่อย หน่อยหนึ่งมันจะแก่กว่านี่ของค่อย
อ๋อต้องแก่กว่านี้อีกเนาะ
ไม่เป็นไรแม่ดาก็
อุ้ย
เอามาให้แล้วก็ยายโจ้ก็ใส่ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ถูกค่ะมันมืดเลยค่ะ
หล่นเนี่ย มันไม่ถู กกับสายตาเนาะลองนี้ดูสิอันนี้จะแก่
มันมืดเลย
อันนี้จะแก่มากเลยนะ
เหมือน
เหมือนเดิม
ก็ยังใครชั่วสักหน่อย ให้แม่ดาเอาไปฝากคนอื่นก็ยังดีเนาะ FC เนาะขอบคุณนะคะที่
ค่ะเดี๋ยวจะเอาไปให้คน ที่เขาใส่ได้เนาะ
จ้า ก็เราใส่ไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอาเนาะเอาไปให้คนอื่นก็ได้แม่ดา
ค่ะ ค่ะเอาไปก็ใส่ไม่ได้เนาะเพราะมัน
ใช่ขอบคุณนะคะที่ ส่งเอาให้ก็มันใส่ไม่ได้นะคะเนาะไม่เป็นไรเนาะถ้ามีโอกาสหน้าก็ยังมีอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมีมาอีกนะคะแว่นตา แต่ยายเจ้าใส่ไม่ได้ค่ะ
แต่ยายโจ้ยังตาดีกว่าแม่ดาเด้อไม่ใส่แว่นยังอ่านหนังสือได้
สายตา แม่ยายโจ้น่ะดีนะ ขอไปหาลุงก่อน
แม่ดาน่ะใส่
นะจ๊ะ
ถ้าไม่ใส่แว่นอ่านไม่ได้เลยเด้อ
โอ้ FC บอกว่าขอไปหาลุงก่อนนะจ้าขอบคุณค่ะที่ไปหาลุงไปเลยไปดูลุงโจ้ไปอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ค่ะ ยายโจ้บอกว่าสายตาไม่เข้ากันนะคะกับแว่นเนาะยายโจ้ต้องไปตัดแว่น
หาต้องโจ้เด้อค่ะเด้อ
เออไม่นานละ
หนูนา ลองใส่แว่นดูซิใส่ได้ไหม
กี่โมงกี่ยามแล้วหนูนะ
จักแม่หนูไปเที่ยวบ้านนี่ไปเที่ยวน้ำมา
ถ้าลีอามาบอกยายด้วยเด้อจะได้ย่างลูกชิ้น
อันแว่นค่อยนี่มันก็มองไม่เห็นแล้วล่ะนี่มันรอยขูดรอยขูด
เออลองใส่ดูซิใส่ได้ไหมนี่
150ของค่อย
150บ่อันนี้มัน 300 เลยเด้อ
ลูก FC ส่งมาให้เหรอ
ใช่ FC
300ก็ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้บ่
ยาวไป300
ค่ะ
โอ้ 300
150
ใส่แล้วมันจะเวียนหัว
ยาวไปบ่
อันนี้ก็300เหรอ
ไม่รู้อันนี้ลองใส่เลย
นี่ของแม่ดาเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้ใส่ได้
ใส่ได้เหรอ
ใส่ได้เยอะแต่
ค่ะ
เออถ้าใส่ได้เอาไปเลย
อ่านนานๆไปมันจะเวียนหัวอันนี้
ของ FC บอก
ค่ะของ FC แม่ดาส่งมาให้
ขอบคุณ FC แม่ดานะคะใส่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้มันมองไม่เห็นเลย
ค่ะ เออถ้าใส่ได้เอาไปเลย ค่ะ
อ่ะ
แม่ดาก็เอา150เพราะว่าแม่ดาก็
เออ อันนี้ 300
ยาวไป
เอาไหม
ต้องให้คนที่300
ยาวไปมึน
นี่ต่อ
ยาวไป
หัว
150 เท่ากัน
ใส่ไม่ได้เวียนหัวเนาะ
150
ค่ะ ขอบคุณนะคะ FC เอาเลยนะได้แล้วเอาเลยเพราะว่าใช้เลยเพราะว่า
ค่ะเดี๋ยว ค่ะเอาเลยค่ะใส่เลยนะคะ
อันนี้ตาลายมองไม่เห็น อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่รู้ไหม15 บาท เคยมีไหมแว่นตาสิแว่นตาขยะแว่นตา
แม่ดาก็เอาไว้ 3อันเลยเพราะว่าเผื่อลืมไงเอาไว้ที่บ้านอันนึงเอาไว้ที่กระเป๋าอันนึงเผื่อ
สายตา 15บาท อ๋อ มันเริ่มมันลาย
มันลาย
ล้างแล้วก็ลายเอาซันไลต์ล้าง
ถ้าไม่มี แว่นอ่านหนังสือไม่ได้เลยนะคะนี่แม่ดานะต้องติดแว่นประจำเลย
ค่ะใช่ มองไม่เห็นเลยเวลากดแอปกดเอฟไม่อยากกดเลยไม่อยากทำอะไรเลย
ยิ่งตัวหนังสือยิ่งเล็กเนาะเราใช้สายตาเยอะ
ไม่ไปถ่ายลุงเหรอลุงมาแล้วนะ
ลุงมาแล้วบอก
ที่
ไป
มาอยู่แล้ว
บ้านเนอะ
เดี๋ยวไปไลฟ์สดให้ค่อยหน่อยไปเขาจะทอด
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป
อย่าให้ค่อยไลฟ์เลย
ไลฟ์สดไม่ต้องถ่ายคลิปก็ได้ไลฟ์สดอย่างเดียว
แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดาวกกอกด้วยนะคะ
ไม่ใช่ก็ไปถ่ายลุงแล้วไง
เก็บไปเฝ้า
สวัสดีค่ะ
ค่อยหิวข้าว